เลยจูงขึ้นชั้นชั้นบนบนดาดฟ้าเฮ้ยบอกใงน้นยถอนเล่าว,ว่าตายคักๆบานบนาฉันคอยสิบอกไปเพ้นงเพ่ิงผลวะ่ะยางน้ำกลนเศ้างาบงาบไปเพิินอ้วนไอ้ถึงนั่งลงก็บอกว่าตั้งแต่ทำบุญให้ทานมานี่จำได้ไหมว่ามันหมดไปเท่าไหร่บอรันอมเมนยังตำนี่็สามล้านวาสันดีบุดีหล้านแล้ววาสัน หาล้านปันผลจะบอกให้ท่านปันนั่นล่ะผมบ่เคยเบื่อนายท่านจักเทือว่าสันแต่ขี่คือเจ้าว่าสื้อเหล็บกบ่เลรียการพนันจักเทือบ่ซื่อปฏิบัติรรมวสันเดี๋ยวนี้เดสันบป่ปฏิบัติปอยจังจัากสื่อเหล็กเวสันยอมันจะเป็นไปบิดแล้วมันบ่นมีลาวาเศร้า่งเศร้าแย่เยอะเนีย่ยก็เลยเอาอย่างนี้คืนนี้ไม่ต้องนอนนั่งสมาธิอยู่นี่น้ากันเนี่ยดูลมหายใจเข้า,หา,ขาหายใจออก มันสิได้หนังเราว่าะวะนั่งนี่เราวะอาตมาก็เลยตอบว่าได้นั่งว่าสันแต่ที่หอนบุญอื่นเศร้านี่นั่งมันจนแจ้งนี่ได้นั่งว่าสันได้แท้ๆได้นั่งว่าสันมันสิได้หนังเราว่าะวะได้นั่งว่าสันตั้งแต่ท่านก็ยังท่านเมื่อเหล่หอนหาล้านผมว่าสันก็เลยบอกว่าน,นั่งสมาธิภาวนาไปนี่ เรื่องเขามายึดบ้านยึดช่องมันยังอีกไกลวันที่ยี่สิบวันนี้เพิ่งจัดวันที่เจ็ดที่แปดบด้หาบมาเตะในท้องตัวเหล้วงเฮื่อนสั้นนี่ก็ได้วาสันจะตายเจ้าก็เสียหาบไปนําอยู่บอกให้เขาไปโหลดไปยังคนไปเลี้ยงอยู่บัดคนเจ้ากินเขาบดเธอแล้วก็บุ้งอยู่บอกถามแกพานั่งสมาธิไม่ต้องคุยกันมากนั่งแต่นี่ไปจนถึงสว่างดูลมหายจะเข้าหายจะออกอยู่เนี่ยผมสิ้อดหนีอยู่บ่ละละว่าง บิดขนังอิรีหอดจเต็มึอเลยวะคันหนี้ธนาคารนั้นมันยังน้อยเจ้าจะต้องไปใช้หนี้กรรมหนี้เวนหนี้พ่อหนี้แม่ที่ได้ทําบาปมาหนี้บาปหนี้เวนเจ้าจะเอาเงินไปใส่เขาได้บ่เรานั่งไปนี่มันจะได้ใช้ยิ่งกว่าหนี้ธนาคารหายแนงหัวเอานำ้ำบ่ตายดอกขันมันตายข่อยตายก่อนเจ้าะุ่นข่อยก็แหงเป็นนี้ นี่พระพุทธเจ้ายังใส่วันเบิดอยู่เนี่ยเพราะฉั้นกินเข่าพันอยู่คมืงิอย่าว่าไปหลายข่วงไปนั่นน้าเราว่ามันจะเบิดอยู่บนนี่ธนาคารนนี่แล้วว่าย่เบิดไปเบิ้ดกันนั่งไปจนเขาเมันหยุดพนบ,บได้หารไม่ทำแต่เมื่อเกิดไส้กันเบิ้ดคืนอย่างแจ๋งเมืงองเขาพิกไปพิกมาอยู่เราเมือเม่อเยเราเจ็บเราปวดนั่งเฉยห่างมาออื่นเส้าสีเมื่อได้บัดเนี่ย บอบอกเลียกไบอแล,ะละ้วล่ะโอ้ก็บ,บอกเลยเด้บอกให้นั่งก็จนแจ้งเลยนี่แหละสมบัติอันล้ำค่าเรียกว่ารรมสมบัติเงินซื้อเอาไม่ได้นี่แหละคือมหาสมบัติกำลังบอกขุมทรัพย์ให้เจ้าเหตุไปยังสี่เรื่อยๆเด้อย่ามใดเจ้าอุอังสังกัญญาเจ้าเบิงลมหันใจเจ้าลมหายใจมันเวลามันกัดปุ่มมันจะกระท่อนกระแท่น เห็นไหมล่ะเมื่อเช้ามันจะร้องให้ดูลมหรือเปล่าโมเดิร์งเลยหันใจทิ่มซื่อหายวื้อวื้อไฟบาดนี่ถ้าดูลมให้สงบดำงับมันก็เศร้าห้เท่านั้นลมหายใจนี่ยมันดีอมามากนดูไปเถอะบอกแกไปก่อนที่จะจากมาก็เลยถามว่าทำบุญให้ทานไปเนี่ยหมดตั้งสามล้านห้าล้านเนี่ย กับนั่งสมาธิเมื่อคืนนี้ยันสว่างอันไหนมันยากก่กันอันนี้ยากละวะยากกว่าทำบุญสีล้านหาล้านเนาะเน่นเจ้าสิว่าของ,งางบ่เลยเบ่ได้เบิดพ่อสตางค์ไปหยังจังหว่าเห็ดบ่ได้ทำเอาจากนั้นมาก็หายไปเลยอาตมาก,ก็ไม่รู้เรื่องวันดีคืนดีขับรถมาหาสาวงามงาม,มาบ่กฮั่นมีสะลงสลัดตรงนี้ อาจาร์ขาดแค้นยังวสันเดฟคนวะจะเป็นไก่เว้ยมหอดสามเธื่อตายหลดวสันมันไก่วสันโ้คือรวยแถบม,มนีมะทามหาขาดแค้นเมื่อนั้นคือหายย่อยๆ่อยมนีเจ้ารวย่อจ,จะมาทามหาคอยคอ,อยบ่ขาดแค้นอีอยังบ่คือเจ้าะแแห่ๆคนวาผมถือเลขกตัวคนวะถือเลขกเนว่ไหนนั่งไปนั่งมาเมื่ยก็น,นอนแล้วเวลาวะอาจารย์นี้แล้วนั่งบ่ได้พอสามสิบนาทีวสัน นั่งเขาจังน้อยเมื่อหลดแล้วเห็นแต่มอนก็งวยอตึ่มหลอดตอนจะกลับมาบอกว่าเวลานอนก็ดูลมหายใจเข้าใจออกถ้ามันกุ้มยิ่งหล่อล้อมสติลงสู่ลมหายใจมันจะนอนหลับง่ายโยมันอุ้งอ่ายผมก็นอนบางลมก็ลับมาสั่นรับดีปันยังมาสั่นพอหลับไปวันหนึ่งก็เลยฝันฝันว่าน้ําท่วมมาหมดเลยไม่รู้จะตรงไหน พอมาถึงตนเองอยู่นี่น้ําไม่ท่วมสูงขึ้นสูงขึ้นแต่มันไม่ท่วมเราเหมือนนอนอยู่ในบ่อลึกๆมองขึ้นไปข้างบนสักพักหนึ่งไม่รู้ใครโยนดาบมาให้เป็นแก้วเขียวปือ้อรับได้ทันทีแล้วก็เหาะดิง้งขึ้นไปน้ําก็ไม่ท่วมโอ้คือเก่งทวีหอได้ฟันว่าตื่นขึ้นมาก็รู้สึกดีใจว่าเราฝันดีน่าจะดี ต่อมาอีกวันหลังก็ฝันอีกฝันเห็นเด็กน้อยเจ็บแก้มเอามือกำเลยเนี่ยเด็กน้อยมานั่งาหว่าเจ็บแก้มเจ็บแก้มตามปกติตาแสนนี่เป็นคนแม่ตาปราณีสูงแก่ก็เลยว่ามันลูกพี่มาให้เอามืองุมแก้มอยู่เนี่ยมันเป็นฝีบอกแก้มมึงเอาไมา้กูบังก่อนนะบอกลาไปจับมือมันดึงออกจากแก้มไปเห็นเลขสามตัวแดงๆอยู่นในแก้มของเด็กคน ตัวไหนบอบอกเดี๋ยวซุ้มนี่ยเราจะไปหาซื้อเลขอีกปฏิบัติธรรมบอกฮันนโอด้วยดิสิบเจ็ดเราจะลาเมื่อไบใบกันผมเป็นยังได้เห็นวันสิไปอันนั้นันนั้นเลยลูกกระเถิงเมียกระเถิงกำกันอีกวันนึ่งเอาไปใส่หนีธนาคารในบัตรเขาก็บยเยือบัตรขับรถมาหากูเล่งกูเล่งมาอาจารย์ขาดแค้นยังคนบอกบอบอกว่บอขาดบพแค้นี้ยังดอกค่อยว่า